สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงคณะครุศาสตร์ เอกธุรกิจศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันค่ะ คณะครุศาสตร์เอกธุรกิจศึกษา หรือว่า Business Education นะคะ คณะของเรานะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับทั้งสองศาสตร์ ได้แก่ศาสตร์การบริหารธุรกิจ แล้วก็ศาสตร์ด้านการจัดการเรียนการสอนอ่ะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ เหมือนการเรียนของคณะครุศาสตร์ที่เป็นครูใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนวิชาของด้านฝั่งคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีด้วยค่ะ แล้วพวกเราเรียนวิชาเกี่ยวกับอะไรบ้าง พวกเราเรียนอะไรกันในแต่ละวันนะคะอ่ะเราจะมายกตัวอย่างวิชานะ เริ่มจากฝั่งบัญชีก่อนละกันเราเรียนอะไรบ้าง วิชาที่เราเรียนกันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น บัญชีการเงิน บัญชีขั้นกลาง เศรษฐศาสตร์หนึ่ง เศรษฐศาสตร์สอง หลักการตลาด แล้วก็การเงินส่วนบุคคลพวกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวกับด้านธุรกิจเบื้องต้นนะคะ ตัดภาพมาฝั่งคณะครุศาสตร์นะคะ เราก็จะเรียนทุกศาสตร์เลยค่ะ ทุกวิชาที่เกี่ยวกับการที่เราจะสามารถเป็นครูได้อะยกตัวอย่างวิชาที่เราเรียนนะคะ เช่น ปฐมนิเทศการศึกษา จิตวิทยาพื้นฐานเกี่ยวกับการศึกษานะคะ การวัดผลการประเมินการเรียนรู้และการการประกันคุณภาพการศึกษา วิจัยเพื่อการเรียนรู้ จริงๆในคณะครุศาสตร์เราก็เรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูจะต้องเรียนนะคะ ตรงนี้ดังนั้นนะคะ พวกเราอ่ะก็เลยมีความรู้ทางด้านการบริหารธุรกิจด้วย แล้วก็ด้านการเป็นครูด้วย เราก็เลยมองว่าเฮ้ยการเรียนคณะเนี้ยแบบคุ้มค่าจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราเราเข้าไปอย่างเงี้ยมันเราก็สามารถประกอบอาชีพอย่างอื่นได้อ่ะไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นครูอย่างเดียวนะ เราก็สามารถไปเป็นครูก็ได้เป็นนักการตลาดก็ได้ไปเป็น เอช อาร์ ก็ได้ตรงนี้ หรือจะไปทำเกี่ยวกับด้านการเงินการธนาคารตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราสามารถทำอาชีพได้หลากหลายมากๆ ก็บอกเลยว่าเป็นคณะที่เรารู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้แบบมาเรียนที่คณะแห่งนี้ ก็อยากให้ทุกคนมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ